สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา 300 บาททุกรายการครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม เก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ครับผม วันนี้ก็ลดเหลือ 500 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผมนี่ครับ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่1นะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผม นี่ครับ วันนี้300 บาททุกรายการเลยนะครับผม2องค์500 บาทเหมือนเดิมครับผมวันนี้ นี่ครับ จะเป็นรายการที่1ครับผม ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับผม อันนี้เป็นปิดตาหลังแบบนี่ครับ อาจจะเป็นทางชลบุรีนะครับผม หลวงพ่อแก้ว นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่2นะครับผม เป็นพระปิดตาหลังแบบครับผม นี่ครับ พร้อมเลี่ยมกรอบมาแล้วแบบนี้นะครับนี่ ข้างหลังเป็นหลังแบบครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับ ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่3นะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นฐานแซมนะครับเนี่ยครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่3ครับผม ช่วงนี้ก็ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับพอดีผมอยู่ต่างจังหวัดครับผมเนี่ย ภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่3ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่4เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแล้วนะครับอันนี้ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่4นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผมอันนี้เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับผม นี่รายการที่5ครับผม เนื้อหาข้างหลังมันๆครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่5ครับผม นี่ครับ จะเป็นพระขุนแผนรายการที่5ครับผมราคา300 บาทครับ ไปเป็นรายการที่6ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด นี่ครับรุ่นเลื่อน สมณศักดิ์ครับผมนี่ รายการที่6นะครับอันนี้ นี่ครับ นี่ครับผม จะเป็นเหรียญทรงเสมาหลวงปู่ทวดครับผมหลังเป็นอาจารย์ทิมครับผม รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นะครับจะเป็นรายการที่6นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามครับผมนี่ หอมเรียมมาแล้วสวยๆครับผมอันนี้ จะเป็นรายการที่7นะครับ นี่ครับผมหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามครับผมนี่ นี่ครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมนี่ ครับ นี่จะเป็นรายการที่7ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผม อันนี้เป็น นางกวักครับผมนี่ เป็นรายการที่8นะครับ เนื้อหาเหมือนสมเด็จเลยนะครับเนี่ยเป็นนางกวัก นี่ครับผม นี่ครับผมจะเป็นรายการที่8ครับผมนี่ เป็นนางกวักครับผมเนื้อหาสวยๆครับผม นี่ครับ รายการที่8ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมเป็นพระสมเด็จ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่อันนี้เป็นรายการที่9นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่9นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับเป็นรายการที่9ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยครับผมนี่ เป็นรายการที่10นะครับ นี่ครับผมรายการที่10ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่10ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับผม นี่เป็นรายการที่11นะครับอันนี้ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่11นะครับ นะครับ300 บาททุกรายการเลยครับผม2องค์500 บาทครับผมวันนี้ รายการที่11ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่12ครับผม อันนี้เป็นปิดตาจัมโบ้1ครับผมหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีครับผมอันนี้ เป็นปิดตาจัมโบ้1นะครับ นี่ครับมีตะกรุดฝังอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นแผ่น นี่ครับผมจะเป็นปิดตาจัมโบ้1หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีครับผม นี่ครับผมรายการที่12ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผม อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับผมนี่ เป็นรายการที่13นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่13ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่ทวด ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะข้างหลังเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็นรายการที่14นะครับผม นี่ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้นะครับผมเนี่ย นะครับผม ข้างหลังนี้เขาจะเรียกสถูปหรือเปล่าครับ นี่ครับ เนี่ยครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับรายการที่14ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่15ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวังหน้าให้อันนี้เขาเรียกวังหน้านะครับเนี่ย จะเป็นรายการที่15นะครับผม นี่ครับ นี่องค์ใหญ่เลยนะครับเนี่ยเป็นวังหน้า นี่ครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่15ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระลีลา รายการที่16ครับผม นี่ครับพระลีลาเม็ดขนุนรายการที่16นะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่16ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17อันนี้ เขาเรียกเหรียญอะไรหลวงปู่โต๊ะนะครับผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้เนี่ย นี่จะเป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับผม รายการที่17ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่18ครับผม อันนี้เป็นพระคุณแผน ขี่ไก่ครับผมนี่ ขี่ไก่หลวงพ่อกล้วยครับผมอันนี้เป็นรายการที่18นะครับ นี่ครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม2 องค์500 บาทครับผมวันนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่18ครับผมนี่ นี่ครับ รายการที่18ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่19ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับผมนี่เป็นรายการที่19นะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับผม นี่ครับผม หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตครับผมนี่ เป็นรายการที่19นะครับผม นี่ครับรายการที่19ผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่20ครับผม นี่ครับพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำครับผมนี่ จะเป็นรายการที่20นะครับ นี่ครับผม วัดปากน้ำภาษีเจริญครับผมนี่ ครับเป็นรายการที่20ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่21ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่21นี่เขาเจาะเอาพุทธคุณออกหรือเปล่าเนี่ยด้านหลังนะครับนี่มีการเจาะเอาพุทธคุณออกด้วยหรือเปล่าสมัยก่อนนะครับผม จะเป็นรายการที่21นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่21นะครับเป็นพระสมเด็จนี่มีการเจาะตรงนี้ไว้ด้วยนะครับนี่เจาะรูตรงนี้ไว้ด้วยนะ ภาพไม่ชัดต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผม นี่ครับผม รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับอันนี้จะเป็นรายการที่21ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่22ครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยครับผมนี่ข้างหลังเป็นยันตุ๊กตาครับผม นี่ครับเป็นสมเด็จปกโพครับผมเป็นรายการที่22นะครับ นี่ครับ จะเป็นรายการที่22ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่22ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่23ครับผม นี่เป็นหลวงพ่อผางครับผม นี่เป็นรายการที่23ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมเป็นรายการที่23ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่24ครับผม อันนี้เป็นรูปถ่าย อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเที่ยงใช่ไหมครับ โอ้มันหาหรือเปล่านี่แบบนี้ผมได้มาแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเป็นซะด้วยนะครับอันเนี้ย เนี่ยครับผม นี่จะเป็นรายการที่24นะครับผม นี่ครับผมเนี่ย นี่ครับผมรายการที่ 24 ครับผมราคา 300 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ